สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ เห็นใส่เสื้อตัวใหม่นี่กะอาบน้ำแล้วแน่นอน 100% นะคะพี่น้องค่ะ อาบน้ำเรียบร้อย 100% นะคะ ไม่มีกลิ่นกรุย ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ อาบน้ำถูสบู่อย่างดีนะคะ สบู่ก็ใส่สบู่แบบแบรนด์เนมนะคะ สบู่โปรเทคนะคะ อาบน้ำอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีกลิ่นแน่นอนค่ะ ยุงบ่เจาะแล้วค่ะพี่น้อง ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาจะว่ายุงจะกัดเฉพาะคนไม่ชอบอาบน้ำ มันแม่นอีหลีหรือเว้าอีเล่นค่ะพี่น้องคะ หนูก็บ่รู้คือกันนะคะ แต่ว่าหนูฮู้แต่ว่ามันเจาะหนู หนูก็เลยทนบ่ไหวค่ะ หนูก็เลยไปอาบน้ำค่ะพี่น้องคะ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง แล้วก็เปิดเฟซไปเจอคลิปไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ จากช่องหนุ่มโจเฮฮาพาสะเดิด บางคนก็ได้เบิ่งแล้ว บางคนก็ยังบ่เบิ่งนะคะพี่น้องคะ ถือว่าก็ตกใจอยู่ค่ะพี่น้องคะ เมื่อเห็นคลิปนะคะ ศิลปินไม่คิดว่าศิลปินท่านนี้จะมาพูดแบบนี้กับพ่อโจ บ่คิดว่าสิมาแบบ เอาง่ายๆ คือภาษาบ้านเฮาก็คือลงอะนะ ปกติป๋อมแป๋มก็บ่เฮ็ดคลิปแบบนี้เด้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็น เขาเรียกก่อน ทุกคนมีแนวทางความฝันของแต่ละคน มันไม่มีการผิดการถูก ทุกคนมีแนวทางความฝันของแต่ละบุคคล ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอ แต่ว่าสำหรับศิลปินท่านนี้ ไม่ได้คาดคิดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะคะ
สวีดัสสวัสดีครับ แฟนๆ สาวน้อยเพชรแพง แฟนๆ สาวน้อยลำเพลินโชว์ รถแห่สาวน้อยเพชรแพง คายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ครับ นับถอยหลังอีกบ่กี่มื้อครับ พี่คำมอดมาแล้วครับ ส่วนตัว มาคุยส่วนตัว หลายคนอยากฮู้ว่าอ้ายคำมอดสิมาลาลงบ่นะครับ อันนี้มาถามเหตุถามผลกันนะครับ หลายสิ่งหลายๆ อย่างหลายๆ แนวนะครับ ก็คุยกันประมาณหนึ่งนะครับ ถามเหตุถามผลกันนะครับ นี่ก็เลย
ครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็มาหาบอส มาคุยเหตุคุยผล คุยเรื่องงานเรื่องการที่ผ่านมานะครับ ว่ามันต้องมีอะไรต้องเปลี่ยนแปลง ต้องไปยังไงมายังไง
สาวน้อยเพชรแพงงานหลาย
เพชรบ้านแพง
เออ เป็นจังได๋
งานหลาย ผมก็เลยมาคุยกับบอสว่า ด้วยเนื่องว่าภารกิจผมเนี่ย อายุมันก็เยอะแล้ว ไปสาวน้อยหนึ่งงานหลาย จนบ่มีเวลาได้พักผ่อน และอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรถแมคโครเนี่ย ผมก็ต้องเข้าไปดูแลนะครับ มันต้องเข้าไปบริหารทั้งสองส่วนนะครับ ผมก็เลยว่าขอมาอยู่วงหนึ่ง ครับ เพื่อที่จะมีเวลาพักผ่อนด้วย มีเวลาดูแลธุรกิจเรื่องรถแมคโครด้วยครับ
ครับ
ครับผม
เอาสรุปละคือไปสาวน้อยสองแค่นั้นแหละ เอาโอเค มอส คำมอสนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ จบไป เว้าหลาย มันยืดเยื้อซื่อ โอเค ตามนั้นล่ะ เข้าใจเนาะ พี่น้องเนาะ 17 กรกฎาคม
ครับผม คายอ้อครับ ทุกโรงทั่วประเทศ
ส่วนคำมอสดีวันนี้
ไปครับ
เออ
ไปเบิ่ง
ส่วนคำมอสสาวน้อย
สาวน้อยลำเพลินโชว์
นั่น จบตัวบัดนี้
จบตัว
เออ จบตัวพี่น้องครับนี่ เออ เอาโอเคครับ
ค่ะพี่น้องคะ จากคลิปที่จบลงไป บ่ได้ตั๋วเด้อ บ่ได้ตั๋วพี่น้องคะ บ่ได้ตั๋ว บ่ได้ว่าอิหยังค่ะพี่น้องคะ ก็บอกแล้วต้องดูให้จบคลิปก่อนนะคะ สำหรับพ่อคำมอสหรือพ่อคำมอด พรคุณเดชหรือพ่อคำมอสเพชรบ้านแพงนะคะ ได้มาเข้ามาคุยนะคะ กับพ่อโจอย่างเป็นทางการนะคะ หลายคนหลายช่องก็ไปที่ตีข่าว ตีข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อิหยังละอ้าย โอ้ น้ำล้น ตีข่าวเยอะแยะมากมายนะคะ ว่าแบบ โอ๊ย พ่อคำมอด พ่อคำมอดลงหรือเปล่า นู่นนี่นั่น เจ้าตัวเลยออกมาคุยกับพ่อโจอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะว่าพ่อคำมอดบ่ได้ลงเด้อค่ะพี่น้องคะ โอ๊ย หนีแน่ มันเข้ากล้องละ <laughs> พ่อคำมอดบ่ได้ลงนะคะพี่น้องคะ มาคุยเรียบร้อย ตอนแรกก็ตกใจอยู่นะ ได้ฟังคลิป ได้ฟังอีหยังหลายๆ อย่างนะคะ ประเด็นคือพ่อมอดนี่ พ่อคำมอดนี่ เพิ่นเริ่มแรกเดิมทีเลย เริ่มแรกเดิมทีเลย พ่อลาวนะมีธุรกิจรถแมคโครตักดินนะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องธุรกิจในช่วงนั้น ก็เลยมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ธุรกิจไปต่อไม่ได้ ต้องหยุดชะงักในช่วงนั้น ก็เลยมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในช่วงวิกฤต ปัญหายังไม่คลี่คลายนะคะพี่น้องคะ พอมาถึงมื้อนี้แล้ว ปัญหาทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย ธุรกิจเริ่มเดินหน้าได้นะคะ โดยความที่มันกะลงทุนสร้างหลายอย่างเนาะ ในการทำธุรกิจแต่ละอย่าง พ่อก็เลยอยากมีเวลาไปดูแลนะคะ ในส่วนที่เป็นธุรกิจหลักที่เคยทำมานะคะ คือการทำรถแมคโครเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เลยเข้ามาคุยกับพ่อโจนะคะ อยู่ในโดมสาวน้อยนะคะพี่น้องคะ ซึ่งพ่อโจเพิ่นเป็นคนมีเหตุมีผลนะคะ เป็นคนมีเหตุมีผลพอสมควรมากๆ นะคะ มีอะไรต้องคุยกับพ่อ อย่าไปฟังผ่านคนอื่น หรือว่าอย่าไปเชื่อคนอื่น ต้องเว้ากับลาวโดยตรงนะคะ นี่คือนิสัยของอีพ่อที่ป๋อมแป๋มอยู่มา พี่ป๋อมแป๋มก็สบายใจได้ พี่ป๋อมแป๋มก็ทุกเรื่องพี่ป๋อมแป๋มก็คุยกับพ่อ แล้วก็เลยตัดสินใจทุกอย่างก็คือพ่อคำมอสนี่มาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ หนึ่ง สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็บ่ได้งานหลาย มีเวลาไปดูแลธุรกิจนู่นนั่นนี่แน่นอนนะคะ มาเป็นเหมือนมาซอยกัน ซอยว่าซั่น มาซอยกันสร้างนะคะ หมอลำตั้งใหม่ พ่อโจให้เวลา 3 ปี อย่างน้อยใช้เวลา 3 ปี เราคำนวณมาแล้ว อย่างน้อยใช้เวลา 3 ปีในการวางรากฐาน ผู้สิไปสิมาในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าความมั่นคงในวงก็ยังไม่ได้แข็งแรงเหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้เรื่องจริงนะคะพี่น้องคะ คือพ่อลาวก็ฮู้อยู่แล้ว เหมือนทำไมศิลปินมาใหม่หลายๆ คน พ่อทำไมไม่จับเซ็นสัญญา นอกจากคนที่พ่อมั่นใจหรือว่าหมายมั่นปั้นมือ คือพ่อเข้าใจว่าการที่คนมาอยู่แล้ว หนึ่ง การงาน การโน่นนี่นั่น เหตุผลหลายอย่าง พ่อเลยเอาเป็นว่า <coughs> มาอยู่ต้องให้จบหนึ่งฤดูกาลก็พอ สำหรับคนที่ออกไปเขาก็บ่ได้มีความผิดอีหยังเด้พี่น้องคะ ทุกคนต้องหาเลี้ยงชีพตัวเอง อีพ่อก็เข้าใจเนาะ ต้องอยู่ครบหนึ่งฤดูกาลนะคะ ไม่ลงกลางคันนะคะ นี่คือตกลงตามสัญญาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ ถือว่าขอบคุณมากๆ ที่มาร่วมสร้างสรรค์กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่ป๋อมแป๋มอยู่ได้เพราะอะไร อยู่ได้เพราะพี่ป๋อมแป๋มหนึ่ง พี่ป๋อมแป๋มมี FC ซัพพอร์ต อีพ่ออีแม่เพิ่นซัพพอร์ต ถึงจะไม่ได้เยอะแต่ก็พออยู่ได้ ก็อยากซอยพ่อนำ ตอบแทนที่อีพ่อให้โอกาสหลายๆ อย่างนะคะ ถามว่าหลายๆ คนก็เสีย พี่ป๋อมแป๋มก็เสียโอกาสในหลายๆ อย่างไหม ก็เสียนะ แต่ว่าพ่อก็ไม่เคยให้พี่ป๋อมแป๋มรู้สึกไม่ดี พ่อก็หยิบยื่นโอกาสให้ตลอด พ่อใส่ใจทุกๆ เรื่องนะคะ พี่น้องคะ เหมือนพ่อคำมอส พ่อคำมอสก็มีเหตุผล ทุกคนก็มีเหตุผล พ่อก็เข้าใจ พ่อก็ให้มาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ หนึ่ง งานไม่เยอะ หนึ่ง งานไม่เยอะ สอง ก็มีเวลาไปดูแลธุรกิจ ร่วมกันสร้าง ร่วมกันสร้างค่ะพี่น้องคะ เอาง่ายๆ คือคนเฮาน่ะ ถ้าสมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งผู้ใดรู้สึกแบบใดแล้วก็ต้องมาบอกกับพ่อ พ่อเป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็เป็นคนคิดบวก เป็นคนคิดบวก เป็นคนคิดบวกมากๆ นะคะ เหมือนหลายๆ อย่างที่ผ่านมานะคะ บาง FC เพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นก็เป็นห่วงพี่ป๋อมแป๋มนี่แหละว่างานสาวน้อยลำเพลินโชว์มันก็ไม่ได้เยอะเท่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไหมคะ พี่ป๋อมแป๋มก็เหมือนเป็นการให้เราหาวิธีรอด ใช้ชีวิตจั่งใด ต้องหาทางรอดให้เจ้าของ เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดวะ เฮาต้องไป เฮาต้องมาจั่งใดวะ เฮาต้องค่อยสิอยู่ได้ ทำให้เราเก่งขึ้น แกร่งขึ้น จนพี่ป๋อมแป๋มก็สามารถรอดมาได้จนฮอดซุมื้อนี้ ถามว่ามันก็ไม่ได้ปะลึงปึงปัง แต่ก็รู้วิธีเอาตัวรอดตัวเองนะคะ และพ่อก็ไม่เคยทิ้งนะคะ พ่อก็ถามข่าวตลอด ถามข่าว ถามข่าวตลอดนะคะ เราต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ ถ้าตรงไหนมีแสง เป็นแสงที่ดีเราวิ่งเข้าหาเลย เฮามีแสงอยู่ แต่ว่าถ้าแสงเฮาน้อย เฮาก็ต้องไปพึ่งพาแสงที่ใหญ่กว่า ปฏิเสธไม่ได้ เราต้องลดอีโก้ ลดอะไรตัวเอง ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไป เฮาฝืนธรรมชาติไปมันก็เมื่อยจั่งซี้แหมค่ะ มันก็เหนื่อยนะ คือเพิ่นว่าล่ะ อยู่บ้านเพิ่น อยู่เมืองเพิ่น ประเพณีวัฒนธรรมเพิ่นเป็นจั่งใด เฮาก็ต้องเคารพจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่พี่ป๋อมแป๋มสัมผัสมานะคะพี่น้องคะ และพ่อก็ไม่เคยปล่อยให้ใคร บ่ได้ปล่อยให้ผู้ใดตายอะ ว่าง่ายๆ แต่ว่าพ่อก็มองความพยายามอยู่ มองความพยายามของแต่ละคนว่าเป็นยังไง อันนี้คือสิ่งที่พี่ป๋อมแป๋มสัมผัสได้นะคะพี่น้องคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย